วิวัฒนดิษฐกุล 36 นายชูศักดิ์ คีรีมาศทอง 37 นายนพพลเหลืองทองนาลา 38 นายธีรชัยแสนแก้ว 39 นายพัฒนาสัพพโส 40 นางสาวชนกจันทาทอง 41 นายวันนิวัฒน์สมบูรณ์ 42 นายจิรวัฒน์สิริพานิช 43 นางสาวทันทาลีสันตพันธ์ 44 นายนิกรโสมกลาง 45 นายพนมโพแก้ว 46 นางสาวลินทิพรวลินวัชรโรจน์ 47 นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ 48 นายธเนศเครือรัตน์ 49 นายวิสารเตชะธีรวัฒน์ 50 นายมังกรยนตระกูล 51 นายชาดาไทยเศรษฐ์ 52 นายชัยชนกชิดชอบ 53 นางสุขสมรวย วันธนียกุล 54 นายกิติชัยเอ่งชวน 55 นายภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ 56 นางสาวแนนบุญธิดาสมชัย 57 นายธนยศทิมสุวรรณ 58 นายสฤษดิ์บุตรเนียน 59 นายวิชัยสุดสวาท 60 นายนิติศักดิ์ธรรมเพชร 61 นางสาวการศินีโอภาสลังสรรค์ 62 นางสิริวัลปราศจากศัตรู 63 นายองอาจวงศ์ประยูร 64 นายกฤตดิทัศน์แสงธนโยธิน 65 นายจิรเดชศรีวิลาส 66 นางสุพัชรีธรรมเพชร
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เดี๋ยวขอให้อ่านเสร็จก่อนไหม
ไม่ ผมประท้วงในขณะที่ทำ ผมขจิตชัยนิคม
เชิญครับ ท่านประท้วงข้อไหนครับ
อ่านตัวหนังสือนี่ไม่ถูก จะไปอ่าน 11 21 31 ใช้กฎหมายข้อไหน มันต้องทำให้ถูก อ่านใหม่ 11 ต้องอ่าน 11 21 31 41 เดี๋ยวจะไปอ่านถึง 91 อีก แล้วนักเรียนเขาจะสอนกันยังไงนี่ นี่สภาต้องทำให้ถูกทางด้านภาษาด้วย ครับขอให้อ่านให้ถูกหลักภาษาไทยครับ
ครับครับ ครับครับก็แบบทหารเนี่ยฮะ อ่าน ได้ไหม
ไม่มีกฎหมายให้อ่านครับ
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เอาต่อครับต่อครับท่าน อันนี้ก็ใช้กันอยู่นะครับใน อะไร
ไม่มีกฎหมายข้อบังคับข้อใดให้ทำ แล้วก็หลักภาษาไทย มันต้องเป็นตัวอย่างกับประเทศมีโรงเรียนทั่วประเทศทุกระดับ
ครับ ฮะ
ต้องบอกว่าอาศัยหลักอะไร
ครับครับ
ข้อบังคับอะไรกฎหมายอะไรด้วยถ้าจะอ่าน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับครับ มีใช้อยู่นะครับ
มีใช้อยู่
ขออนุญาต ครับมีใช้อยู่ทหารเรือก็ใช้อยู่นะครับ
อ้างที่ไหนครับ
ไปฟังวิทยุทหารเรือทุกวันมีนะครับ เอานะครับเชิญอ่านต่อครับท่าน
ตกลงจะใช้ ไม่ถูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกอยู่ครับเขาเป็น
ถูกตามหลักอะไรครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
เอางี้เดี๋ยวถ้าอ่านต่อก็ให้อ่านตามที่ท่านต้องการก็แล้วกันนะมันเยอะ
ต้องอ่านตามที่มันถูกไม่ตามที่ผมต้องการ
ครับก็ จากนี้ก็อ่านตามที่ท่านแนะนำนะ
มันจะปรับให้ตามที่พี่จะพูด
นะเอาเชิญครับ เดี๋ยว
67 นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ 68 ว่าที่ร้อยโทยุทธการ